สาวอิ๋วลองมาแชร์ สวัสดีจ้า วันนี้สาวอิ๋วพาเพื่อนๆ มาทำไก่นึ่งสมุนไพรค่ะเพื่อนๆ สิ่งที่เราต้องเตรียมวันนี้ ข่า ตะไคร้ กระเทียม หัวหอม และที่ขาดไม่ได้นะคะ ก็คือรากผักชีค่ะ จากนั้นเทตะไคร้แล้วก็ข่าลงไปตำให้ละเอียดนะคะ ไผมีลูกมีสามีก็ฮ้องมาตำซอยเด้อจ้ะ ขั้นตอนนี้ค่อนข้างสิต้องตำให้มันแหลกค่ะ แต่ถ้าคนบ่มีสามีก็เหลียวหน้ามองหลังค่ะ มีเพื่อนบ้านก็ฮ้องเพิ่นมาตำซอยจ้ะ เสร็จแล้วเราก็ตักสู่เพิ่นกินค่ะ แบ่งๆ กันจ้า จากนั้นเนาะจ้ะเนาะ ก็ใส่พริก กระเทียม หอมแดงลงไปค่ะ โขลกโขลกค่ะ โขลกทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ ให้มันละเอียด ขั้นตอนแรกที่บ่ใส่พริกกับหอมลงไปก็คือว่า ถ้าตำไปพร้อมกันย้านมันกระเด็นใส่ตาค่ะเพื่อนๆ จากนั้นสาวอิ๋วสิปรุงไปเลยค่ะ ก็สิใส่น้ำปลากับชูรสลงไปเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็สิคลุกๆ คือจั่งตำน้ำจิ้มนี่แหละค่ะ อันนี้สูตรสาวอิ๋วเองเนาะเพื่อนๆ เนาะ สูตรคนอื่นอาจจะบ่เฮ็ดจั่งซี้ แต่ว่าสูตรสาวอิ๋วเฮ็ดแบบนี้ค่ะเพื่อน คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ แล้วก็นำไก่ที่เราเตรียมไว้ค่ะ เอาเครื่องปรุงที่เราตำเมื่อสักครู่นี่แหละค่ะ เอามาเทใส่ค่ะ ตักใส่ให้เบิดเลยค่ะ ที่เราตำเมื่อสักครู่นี่แหละค่ะ แล้วก็เราก็มาคลุกค่ะ เอามือนี่แหละคลุก อันนี้สาวอิ๋วล้างมือเรียบร้อยแล้วเด้อจ้ะเพื่อนๆ เด้อ สะอาดถูกหลักอนามัย เพราะเราทานเองก็ต้องทำให้สะอาดนะเพื่อนๆ เนาะ คลุกเคล้าให้มันเข้ากันเด้อเพื่อนๆ เด้อ เอาที่แบบว่าเราคิดว่ามันเข้ากันดีแล้ว ใส่ผักอีตู่ค่ะ หรือว่าใบแมงลักนั่นเอง ขยำขยำ คั้นคั้นให้มันเข้ากันนิดหน่อยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะหมักไว้แป๊บหนึ่งค่ะ แล้วก็จะไปขึ้นเตาจ้ะ เอาขึ้นหม้อนึ่งโลดจ้ะ ตั้งน้ำตั้งหม้อ วางหวดพร้อมชามไก่ของเราค่ะ ใส่ลงไปค่ะ หลังจากนั้นเราก็ปิดฝาหม้อค่ะเพื่อนๆ รอระยะเวลาค่ะ ตอนนี้ผ่านไปแล้วค่ะ ประมาณ 10 นาทีมาเปิดเบิ่งเพื่อนๆ เปิดเบิ่งแล้วตอนนี้ไก่เริ่มจะมีความสุกแล้วนะคะ ก็ใส่ผักลงไปค่ะ มักผักหยังใส่ผักอันนั้นเด้อ มื้อนี้สาวอิ๋วมีกะหล่ำปลีค่ะ ก็ใส่แค่กะหล่ำปลีนี่แหละค่ะ ปิดฝาค่ะ อบไปอีกประมาณ 10 นาทีแล้วมาเปิดดูค่ะ อันนี้สาวอิ๋วคิดว่าใกล้สุกแล้วค่ะ โอเค โอเค ดูเนื้อแล้วฉ่ำแล้วค่ะ เริ่มจะสุกแล้วเพื่อนๆ ผ่านไปตอนนี้ประมาณเกือบๆ ครึ่งชั่วโมงนะเพื่อนๆ เนาะ อันนี้สาวอิ๋วถือว่าสุกเรียบร้อย น่ารับประทานมากๆ กลิ่นหอมโชยเข้ามาตามจมูกเลยจ้ะเพื่อนๆ จ๋า ใครมีเวลาทำลองชิมดูเลยนะจ๊ะ บอกเลยว่าสูตรนี้เด็ดค่ะ บอกเลยว่าไม่แพ้สูตรไหนๆ ที่อยู่ในโลกออนไลน์กันแล้วกันเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ บอกเลยว่าแซ่บจ้ะอันนี้ เดี๋ยวสาวอิ๋วขอตัวไปนึ่งข้าวก่อนเด้อเพื่อนๆ เด้อ นึ่งไก่แล้วแล้วก็สิไปนึ่งข้าวค่ะ เพราะว่าข้าวเหนียวเราก็ต้องนึ่งร้อนๆ จ้ำกับไก่สมุนไพรเข้ากัน เข้ากันจ้ะ